สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พ้อกันอีกแล้วครับกับหมกแพรว
จ้ะ พากินนะคะ
สองคนเฮาคือเก่าครับกินข้าวอยู่หน้านะครับพี่น้องครับมื้อนี้ได้หยังกิน
ค่ะ บรรยากาศดีจ้ะ ได้ เงียนบักเขือหำม้า
วาย บักเขือ
คนสิว่าอัน
บักเขือยาวสามกิโลนี่บ่
ลามกบ่ เออ
บ่ว่าดอกนะครับ
อันนี้ค่ะเงียนบักเขือค่ะ พี่น้องค่ะบักเขือยาวหรือว่าบักเขือหำม้าภาษาอีสานบ้านเฮา
กี้หอมๆนะครับ
เออ
มีถั่วพูครับพี่น้องผักกระเดา
อืม
ผักตั้งโอนะครับแล้วก็ผักชีครับพี่น้องครับ
ยังบ่เบิด
ยังบ่เบิดบ่
แม่น
มีหยังเนี่ย
มีเมนูแซ่บตัว
เมนูแซ่บโอ้ขอคุยจะคำได้เด้อเฒ่า
เอาแม่
พี่น้องคำใหญ่ๆ
เชิญแซ่บ
หิวข้าวเลย
อืม
อืม
กัดเลยเด้อ ค่ะพี่น้องค่ะ
ผักตั้งโอ
ยังบ่เบิด
หืม
ยังบ่เบิด
มีอีกเดียว
ผักหลายตัวมือนี่
โอ้ข่อยคุยกันเลยพี่น้องเอ้ย
เอาเลยเอาเลย ตามสบาย
ผักที่ใส่อะ ผักกระเดา
มันคล้ายๆกันน้ำป่นเด้เนี่ยมะเขือมันต้องมีสมผัก สมผักสมผักพี่น้อง
แล้วมันแซ่บกว่า
มะเขือนี่มันหวาน กินให้มันหมด โอ้ยลืมมาสิกีเขากีบังดู พี่น้องคุยกันเด้อค่ะคุยกันเด้อพี่น้องกำปมๆค่ะโอ้ยเฮีย อือหือ
ตุ้ยเหรอ
กัดหมูยอใส่หมูยอหนัง อืม สมผักแซ่บอ่ะ
อืม
กัดเลย
อืม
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 ผักซี่ผักซี่ คนหาผักซี่ก็มันอยู่ลุม พี่น้อง อืม คุยเลย คุยเลยค่ะ อืม อืม
เนียนบักเขือพี่น้องก็ไปเฮ็ดกินได้ เขือหำยาวเด้อสักสามกิโลครับ
อืม เงียนบักเขือเพิ่นเอิ้นน่ะ คนภาค คนภาคกลางก็สิเอิ้นลาบบักเขือ
อืม ยำอีกแบบนึงครับ
อืม
เป็นยำอีกแบบนึง
รู้บ่ว่าบักเขือหำม้ามันเฮ็ดอิหยังได้แหน่ เอาไปทอดใส่ไข่ก็ได้เด้อ
แม่นบ่
อืม แซ่บ อั่น คนลาวเพิ่นพาข้อยเฮ็ดกิน แต่กี้ข้อยเย็บผ้า บัดทีนี้คนลาวเลา อั่น เลามาเรียนเย็บผ้านำ
อืม
เลาสิจ้างข้อยสอน ข้อยเลยว่าข้อยบ่เอาเงินดอก มาเฮ็ดแล้วก็เรียนเอา
อืม แต่ก่อนจะเป็นช่างเย็บผ้าติ
แม่น แต่ก่อน
โอ้
ทีนี้ อั่น เรียนอยู่สามเดือน
อืม
ข้อยก็ว่าเลาเฮ็ดเป็นแล้ว ข้อยก็เลยว่า เอ้า ลองเฮ็ดเองเบิ่งว่าซั้น แหม บัดทีนี้ <laughs> เจาะกระเป๋าส้งให้ข้อยแหม เจ้าเห็นบ่ ไอ้ส้งสแล็กหั้นน่ะ ของผู้เฒ่าน่ะ ทางหลังมันจะมีกระเป๋าจกแม่นบ่ ที่ว่ามันเป็นริมสองอันน่ะ นั่นล่ะ ข้อยให้เจาะอันนั้น อ้าจ่างป่างอยู่
โอ้
<laughs> อืม
อืม ผักกะเดา
อืม
ผักกะเดากินกับลาบนกเขา
บ่เคยกิน
ได้กี้ เดี๋ยวนี้บ่มีแล้วนกเขา
อืม ข้อยอยากกินอัน จี่ข้าวจี่จัง ส้มผักอันนี้ข้อยมักมักมันแซ่บ คุยเลยพี่น้อง มันหลาย หมูยอหนังนี่
หมูยอที่แซ่บที่สุดในถาวรคือกัน
อืม อืม โอ้ย ผักหลายจักสิกินผักหยังแหน่ โอ้ my god อืม ลมดีขนาดมื้อนี้ เกือบบ่เอาเสื้อแขนยาวมานำ มันหนาวอยู่นา
แซ่บคัก หิวนำแล้ววะ
สวยแล้วเนาะ อืม ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ ส้มผักยังเหลือนะพี่น้อง หลาย ถุงละสิบบาทเอ้ยพอกินตายบาเด้อ สัวสิคั้นได้
มันได
มื้อหน้าหาคั้นส้มทุนเว้ย น้ำมองนะแล้วคั้นแซ่บ
พูดถึงแล้วจะสับ
หือ หาทุนไปเอาทุนให้เรา ให้เราคั้นสู่กิน
เคยกินบ่ทูนพี่น้อง มากินกับอันป่นเนี่ยว่าแซ่บ
อืม
สมทูน
ลงทุน
มาให้สิวขึ้น สิวเบาขึ้น
ซิวเบา โอ้เผ็ด น่ะ
ถุงลง
หือ
อืม
อืมว่าอยู่มันบ่เห็น ไอ้ผักตังโอป่ะ
ผักตั้งขัน
หือ
เผ็ด
พี่น้องผู้ลางคนเพิ่นบ่เคยกินเด้ผักอันนี้
ตั้งโอ
แม่น โอ้เผ็ด โอ้ยคิดฮอดข้าวจี่ ข้อยอยากข้าวจี่ข้อยไปจี่ข้าวจี่ก่อนได้บ่ หมก
กินป่นเนี่ยขาดผัก
ป่นมะเขือบ่
ก็มากกว่าอิ่มเพื่อ
อืม
มันซ่อนผักอะไร
อืม แซ่บอันนี้แซ่บเลย
กระเดากระเดา
ข้อยมักบักถั่วพูเนี่ยมันหอม เวลากัดนะพี่น้อง คุยคำใหญ่ๆค่ะ อือหือ
อืมว่า แล้วกระเดาสมัยมันอึดเนาะ คนหลอกกินนะ มันกัดมัน
โอ้ มีแต่เจ้าล่ะ
มันมีช่วงหนึ่งผักกระเดาแพง
แล้วก็เดามันหายาก
อืม
โอ้ เผ็ด
ผักซี่ก็งามมาก
หาน้ำกิน
ออม ออมใส่กบ
อืม
ออมกบออมเขียด
ออมใส่ปลาดุกกระแซ่บเนี่ย ออมปลาดุกใส่ผักซี่ ออมปลาค่อ
ไม่บอกอะไร
หือ
พี่น้องอยู่เมืองนอกคน
เพิ่นอยากนำ
ขึ้น คนขึ้นฮอนบ้าน
อืม
เห็นเขากินเขาย่ำไรอย่างโอ้
โอ้พี่น้อง ท้องน้อยๆกินหยังหลายแท้
ขึ้นฮอดบ้านเด้เพิ่น
เผ็ดบ่ เพราะว่าเขารู้สึกเผ็ด
เฮ็ดมันมันแซ่บ
เฮ็ดแนวกินยามใดขาแต่เจ้าของยังวะ ขอเข้าไปจี้เขาจี้ได้บ่
เอฟซีเพิ่นบอกกินผักหลายๆเด้อ
ไปจี้เขาจี้ผู้เดียวพี่น้อง ให้หมกกินหาเผ็ด
ข้อยก็อิ่มแล้วล่ะ ตุ้ยใส่ตุ้ยใส่
จะอิ่มแล้วเตะ ไปก็อิ่ม
ลาเพิ่นก่อนจนเจ้าสิไป
ฮะติ
ข้อยสินั่งกินผู้เดียว
พี่น้องคะถ้าจะ ให้ไปกี้เขาจี้กันเด้อให้หมกเรากินต่อบ่ไหวแล้วค่ะ จะกินข้าวจี้นี่ ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ หมก กินเด้อ
อืม
กินแล้วก็เมียนเด้อ โอ้เผ็ดเผ็ด
อืม สวาปามผู้เดียวบัด สาธุ กรีดข่อยโพดว่าหั่น กินผู้เดียวให้นะ ฮะ เผ็ด สุดอยู่นี่ละ อืม ผัดไส้หมูยอย <coughs> เดี๋ยวเพิ่นว่าเมืองอีสานพี่น้อง มีแต่แนวแซ่บๆ บางผู้บางคนเพิ่นมาอยู่อีสานเพิ่นอยู่บ่ได้ มันบ่เคยกินอาหารอีสาน แต่บ้านอีสานบ้านเฮาไปอยู่ทางอื่น ก็ขาดอาหารอีสานบ่ได้เด้บัด นะครับ คือเนียนมะเขือนี่ แซ่บอยู่ เสียอย่างเดียว เฮ็ดเผ็ดโพด กระเดา ขมดัดเผ็ดบ่ เนาะ จะค่ำกัน ซ้ำทายจะค่ำกันเนาะ อิ่มแล้วล่ะบาดเนี่ย โอ้ สุดยอดอาหารอีสานพี่น้องเอ้ยเนียนมะเขือ มะเขือหำยาว <laughs> มะเขือยาวมะเขือหำม้า เนาะนะฮะซึ่งเป็นอาหารอีสานบ้านเฮา เผาดีๆแล้วก็ลอกเปลือกมันออก ตำบัดนี้พี่น้อง ใส่พริกใส่ เนี่ยปรุงก็ตามใจชอบ นะผักก็หามา บ้านเฮามันมีบ่อึดดอกผักนะครับมีขายนะผู้ใดปลูกไว้ก็ได้กิน ผู้ใดบ่ได้ปลูกก็ไปซื้อเอานำตลาดนะพี่น้องเนาะนะครับหลายโพดไปเถอะ เอ้าแพรวพราวก็ไปกี้เขากี้อยู่นะครับขอบคุณสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม กดแชร์กดกระดิ่ง ติ้ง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 นะฮะเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ